อ๋อ
อ๋อไม่ได้
ช่างมาซ่อมรถยัง
นั่งเลย
น้ำมันเบรกแตกไง อีก2 วันมาไง
กู
เซ็งเลยจอดดีๆดิ
ด่ามากันนี่
ฮะ
ด่ามากันนี่
ถามประกันเอาโทรศัพท์มาดิ
โทรหาประกันอีกแล้ว
โทรยังไม่มาเลยเนี่ย
ยังเลยเนี่ย
เอาจะทำไงวะเนี่ยมันไม่มาเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วประกันไม่มาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เลย2 วันแล้วนะ โทรตามดิมันเป็นยังไง
มึง
โอ้โหต้องจอดข้างล่างด้วย
กำลังจังหลุดนี่เนี่ย
เออ
นี่อย่างนี้
อะไรกันวะ
ขาวเนี่ย
ไม่ใช่
อ่ะโชว์ดิ
โทรไหน
เอาไปกันนี่
เบอร์อะไรวะ วันนั้นบอกเบอร์อะไรนะ
997
2 ตัวเองเหรอ
ครับผม
<laughs>
เอาดิ
เหรอ ประกัน มาเลยเนี่ย
น้ำมันเปียกนวล
เป็นอะไรเป็นไงน้ำมันเบรกรั่ว
เปียกแจก
เบรกแตกครับ
ผมวาก
ฮะ
ผมวาก
ฮะ
ผมวาก
ฮะ
เขาวาก มาแบกอ่ะแจก
อ๋อครับไหนมึงคุยดิมึงคุยกับเขาดิเนี่ยมึงลองคุยกับเขาดิกูคุยไม่รู้เรื่องว่ะ
ฮัลโหลครับ
คุยดิ มันยังไงกูไม่เข้าใจว่ารถกูไม่เป็นว่ะเรื่องรถน่ะ
ครับพี่ ผมเนี่ยน้ำมันเปียกอ่ะนะ
เออ
มาม่า ผมวางไม่ไหนครับพี่ อะ
เออเออ
ส้มไหนครับ
เออ
อ้าวแล้วถามแล้วอู่อยู่แค่นี้ครับ
เออ
อ้าวแล้วกู
เดี๋ยวถามเขาว่าจะมาวันนี้หรือเปล่า
น้ำไม่ได้เปล่า
ถามดิ มันยังไง
อ๋อมา
มาป่ะ มาตอนไหน
เนี่ย
มากี่โมง
6 โมง
6 โมงตอนนี้เท่าไหร่นะ10 นาที
เนี่ย ครับผมเนี่ยน้ำมันเปียกแจกอ่อนนะ
เออ
ครับผม ไป
จริงจังนะ
บอกให้มาเลยจะ
ที่
บอกมาตอนนี้เลยจะมืดแล้วมีธุระไปหาเมียด้วย
อ๋อประกันมาครับพี่ ครับไปน้อง
บอกมาเลยจะไปหาเมียด้วย
เนี่ยเปียกเนื้อเนี่ยไปแจกไม่ไหนเงี้ย
ดีกับเมียแล้วไงทะเลาะกันอ่ะ
ครับผม
เออ
อ๋อ
เออเออ
กดหมากได้เลยครับพี่
อะไรนะ
อ๋อครับครับครับ
เอานางแล้ว ดูดิเนี่ยมันยังไงวะ
โอ้ยเปียกเนื้อจริงๆ
เออ
ครับครับครับ
เร็วๆบอกมาเร็วๆเลยมาเร็วๆตอนนี้
มาเลยนะพี่
รถจะใช้งานว่ะ
ครับผมครับครับ
เออว่าไงอ่ะ ว่าไง
เดี๋ยวมา
ไม่มา มา
กูจะจักจริง
อะไร